สวัสดีครับ ผมสุยนะครับ จากเพจ Fund4Fit วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของ posture กันบ้าง หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว แล้วก็ส่วนของวิธีการทำงานของกล้ามเนื้อไปบ้างแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ วันนี้เราก็จะมาดูเรื่อง posture นะครับ posture ก็คือบุคลิกภาพหรือว่าท่าทางการนั่งการยืนการเดินของเราเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ในรูปที่ถูกต้องก็ควรจะเป็นรูปขวามือสุดนะครับ ก็จะเป็นรูปที่เรายืนอกผายไหล่ผึ่งตัวตรงนะครับ ส่วนรูป อื่นๆที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นรูปของคนที่มี posture ที่ไม่ดี อย่างเช่นรูปแรกก็คือรูปคนที่ยืนเอนหลังนะครับ เป็น sway back รูปที่ 2 ก็จะเป็น lordosis นะครับ ก็คือคนที่แอนหลัง รูปที่ 3 ก็คือเป็น kyphosis ก็คือคนที่หลังค่อม แล้วก็รูปที่ 4 ก็จะเป็นรูปของคนที่ยืน เป็น forward head นะครับ ก็คือคอยื่น เราจะไปกันเร็วๆเลยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ารูปของ correct posture เนี่ยในรูปแรกด้านบนนะครับ มันจะมีเส้นของกระดูกสันหลังอยู่เป็นเส้นสีขาวเห็นไหมครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นคนที่มี posture ที่ไม่ดีเนี่ยไอเส้นสีขาวของมันเนี่ยมันจะไม่อยู่ในจุดที่มันควรอยู่หรือเป็นจุดที่เป็น neutral เหมือนกับรูปแรกนะครับ อย่างเช่นรูปที่2เนี่ยเป็น hollow back หรือว่าหลังค่อมก็จะเป็น kyphosis เหมือนรูปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็รูปที่ 4 จะเป็นรูป slumping นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ forward head รูปก่อนหน้านี้ แล้วก็จะเห็นได้ว่ากระดูกสันหลังส่วนคอของเขาเนี่ยมันยื่นออกมา แล้วก็ รูปถัดมาเนี่ยเราน่าสังเกตก็คือเป็นรูปของการที่เป็นทอทหารยืนตรงนะครับ กระดูกสันหลังของเราเนี่ยมัน เป็น curve แล้วก็มีส่วนโค้งส่วนเว้าของมันนะครับ ตามรูปแรก เพราะฉะนั้นการที่ทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยมันยืดตรงขนาดนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ใน neutral ของมัน ก็ไม่ดีเหมือนกัน ส่วนรูปสุดท้ายก็จะเป็นรูปที่ round shoulder นะครับ ก็คือ ไหล่ห่อ แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าคนที่ไหล่ห่อกับหลังค่อมแล้วก็คอยื่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ มาอยู่ในคนคนเดียวกัน จะเป็นส่วนมากนะครับ ส่วนรูปด้านล่างก็จะเป็นรูปที่มองจากทางด้านหลัง กระดูกสันหลังของเราก็จะอยู่ตรงกลาง เป็นเส้นตรงนะครับ ถ้ามองจากทางด้านหลัง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ควรที่จะบิดงอไปทางด้านไหนด้านหนึ่ง อย่างเช่นรูปต่อมาก็จะเป็นส่วนที่หัวไหล่มันบิดงอนะครับกระดูกสันหลังส่วนอกเนี่ยมันก็จะเบี้ยว เพราะว่าหัวไหล่ยกไม่เท่ากัน หรือว่ารูปถัดมาที่สะโพกยกไม่เท่ากันเนี่ย กระดูกสันหลังส่วนล่างของเรามันก็จะบิดงอเหมือนกัน หรือว่ากระดูกสันหลังส่วนคอ ในรูปถัดไปที่เป็นหัวที่มันไม่อยู่ใน มุมที่มันตั้งตรงนะครับ หัวมันเอนไปคนละฝั่ง เหมือนกับเป็นคนตกหมอนเนี่ย กระดูกสันหลังส่วนคอเราก็จะไม่อยู่ในจุดที่มันควรอยู่เหมือนกัน ส่วนรูปสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปของคนที่กระดูกสันหลังคดนะครับ ก็คือแย่ที่สุดเลย ก็เป็นกระดูกสันหลังคดนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้เกิด posture ที่ไม่ดีนะครับ ก็คือ muscle imbalance นั่นเองก็คือรูปทางขวามือนะครับ เราเรียนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยมันทำงานผ่านข้อต่อเพื่อดึงกระดูกให้ขยับได้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงกันข้ามกัน พอกล้ามเนื้อฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมันแข็งแรงกว่าอีกฝั่ง มันก็จะทำให้ มันดึงจอย แล้วก็กล้ามเนื้ออีกฝั่งเนี่ยมันก็จะอ่อนแอ แล้วก็ถูกดึงจนยืดออก แล้วก็ไม่สามารถออกแรงได้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะทำให้กล้ามเนื้อทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมีสมดุลกันอย่างเช่นรูปทางซ้ายมือเพื่อที่จะไม่ให้มีกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งเนี่ยมันแข็งแรงจนดึงกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งจนยืดยาวออกแล้วก็ไม่สามารถทำงานของมันได้อย่างเต็มที่ครับ อันนี้ก็จะเป็น มาจากหนังสือของคุณจันดานะครับ เป็นการทรีทเมนต์คนที่มี muscle imbalance นะครับ รูปนี้ก็จะเป็นรูปของคนที่มีอาการที่เรียกว่า upper cross syndrome นะครับ ก็คือคนที่มีร่างกายส่วนบนเนี่ยมันมีอาการที่มี posture ที่ไม่ถูกต้องนะครับ เขาก็จะบอกว่ามันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อมีส่วนที่มันอ่อนแอ แล้วก็ส่วนที่มันแข็งแรงจนเกินไปทำงานหนักจนมันตึงนะครับ แล้วมันก็จะเกิดการไขว้กันของกล้ามเนื้อตามในรูปนะครับ ก็คือ กล้ามเนื้อที่มันอ่อนแอกับแข็งแรงเนี่ยมันอยู่ตรงกันข้ามกัน แล้วก็ส่วนล่างเนี่ยมัน cross กันก็คือเหมือนกันเลยก็คืออ่อนแอกับ แข็งแรงเนี่ยมัน cross กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกล้ามเนื้อทีละตัวนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแอก็จะมีด้านบนก็เป็น deep neck flexor นะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็น lower trapezius กับ serratus anterior ส่วนกล้ามเนื้อที่มันทำงานหนักจนเกินไปจนมันตึงเนี่ยก็จะเป็น upper trapezius กับ levator scapulae นะครับ แล้วก็ pectoralis นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวเลยครับ ตัวแรกที่มันอ่อนแอนะครับก็คือ deep neck flexor นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณตรงคอตรงนี้นะครับ ตามในรูปทำหน้าที่ในการ ก้มหัวนะครับ เก็บคาง ไม่ให้คอมันยื่นออกไป ถ้าคอมันยื่นออกไปตัวนี้มันก็จะถูกยืดยาวออกนะครับ ตัวต่อมาเลยก็คือเป็นกล้ามเนื้อที่มันตึงในส่วนบนก็คือเป็น upper trapezius นะครับ ก็คือทางด้านซ้ายมือ trapezius เนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อทางด้านหลังของเรา ซึ่งมีมัดที่ใหญ่มาก แล้วมันก็จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ตามลายของ muscle fiber หรือว่าลายของกล้ามเนื้อ นั่นเอง ส่วน upper เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงบริเวณคอไปถึงตรงบ่าของเรา เราก็จะสังเกตได้ว่าคนที่เป็น ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเขาก็จะปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ใช่ไหมครับ ซึ่งคอบ่าไหล่เนี่ยถ้าเราดูในรูปนี้เราก็จะไล่ลงมาเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็เป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวกันเลยก็คือเป็น upper trapezius นะครับ ก็คือตั้งแต่คอลงมาตรงที่บ่า ส่วนไหล่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ที่มันปวดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในตัวต่อไปนะครับ ว่าไหล่ทำไมมันถึงปวด ไหล่มันปวดก็เกิดมาจากตัวนี้ครับ ก็คือ pectoralis นะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าอกของเรา ซึ่งมันจะมี2 layer นะครับ ก็คือมี 2 ชั้น ก็คือส่วนที่เป็น major อยู่ด้านบน แล้วก็ส่วนที่เป็น minor ก็จะเป็นกล้ามเนื้ออกอีกส่วนหนึ่งเล็กๆ อยู่ข้างล่างใต้กับ major นะครับ ทีนี้กล้ามเนื้อตัวนี้มันทำงานยังไง ก็คือมันทำหน้าที่ในการ ดึงแขนเข้าหาแกนกลางลำตัวนะครับ หรือว่า horizontal adduction เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่นโทรศัพท์ หรือว่าพิมพ์งานทำงานหน้าคอม หรือว่าอ่านถือหนังสืออ่านหนังสือ หรือว่าทำอะไรก็ตามที่แขนมันเข้ามาชิดกันอย่างนี้นะครับ กล้ามเนื้อหน้าอกมันก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนที่ทำงานหน้าคอมหรือว่า เล่นโทรศัพท์เนี่ยไหล่มันห่อ เพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยมันทำหน้าที่ในการที่จะ ดึงแขนเราเข้ามานะครับ ก็ แขนที่มันเข้ามาได้เนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากตรงหัวไหล่ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นปวดคอบ่าแล้วไหล่ตรงเนี้ยมันก็จะเกิดมาจากไหล่หน้าของเราเนี่ยมันตึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันติดมาจาก ตรงหน้าอกของเรานั่นเอง มันอยู่ติดกันนะครับ แล้วมันก็ทำงานร่วมกันตลอดเวลา ตัวต่อมาเลยนะครับ ก็คือตัวที่อ่อนแอจะเป็น lower trapezius นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อ trapezius ในส่วนของส่วนล่างเป็นรูปทางขวามือนะครับ ก็ทำหน้าที่ในการควบคุมสะบักนั่นเอง upper trapezius เนี่ยมันทำหน้าที่ในการยกสะบักขึ้นใช่ไหมครับยกสะบักขึ้นนะครับ lower มันก็ทำหน้าที่ในการกดสะบักลง เพราะฉะนั้น การควบคุมสะบักเนี่ยมันมีผลต่อ posture ของเรา แล้วก็มีผลต่อการออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาพูดแยกไปอีกคลิปหนึ่ง ตัวต่อมาก็คือ serratus anterior นะครับ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณ ชายโครงของเราใต้จักแร้ อันนี้มันก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมสะบักเหมือนกันนะครับ เราก็จะมองเห็นมันชัดเจนเมื่อเรา เหยียดแขนออกไปจนสุดเหมือนในรูปนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะได้มาเป็นรูปนี้ก็คือบริเวณที่สีชมพูก็จะเป็นบริเวณที่กล้ามเนื้อมันมีปัญหานะครับ ก็จะมีตรง deep neck flexor อ่อนแอ lower trapezius กับ serratus anterior อ่อนแอ มันก็จะอยู่ทะแยงกัน ส่วนตัวที่มันตึงหรือว่ามันทำงานหนักเนี่ยมันก็จะอยู่ทะแยงกันเหมือนกันก็คือ upper trapezius levator scapulae แล้วก็ส่วนของ pectoralis นะครับ ทีนี้พอมาถึงวิธีการจัดการก็คือกล้ามเนื้อส่วนที่มันอ่อนแอ พอเรารู้แล้วเนี่ยว่าตรงไหนมันอ่อนแอเราก็ควรที่จะไปบริหารมันให้มันแข็งแรงนะครับ วิธีการบริหารก็คือ พอเรารู้ว่ามันทำฟังก์ชันยังไง เราก็ใช้ฟังก์ชันของมันเนี่ย ในการบริหาร ส่วนกล้ามเนื้อที่มันตึงเนี่ย เราก็ควรที่จะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็ มีการกดจุดหรือว่าคลายกล้ามเนื้อเป็นการนวดกดจุดนะครับหรือว่าใช้ลูกบอลเพราะว่าอันนี้มันอยู่ส่วนบนของร่างกายเราก็ไม่สามารถที่จะใช้โฟมโลได้ใช่ไหมครับเราก็จะใช้เป็นพวกลูกบอลในการกดจุดหรือว่าคลึงบริเวณกล้ามเนื้อที่มันตึงให้มันคลายตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนคลิปถัดไปก็จะเป็นส่วนของ lower part ของเรา ในวันนี้ก็อยากจะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ